โคกตะเคียนเมนสเตเดียมนะครับ
2026
ที่สุรินทร์นะครับ อ้อนคำรูนครับแล้วก็ผู้สินสิบทางวิยดาบุญตะแสงนะครับปณิตาทูมาติด อาทิตยาบอลลงโดนผลักนิดหน่อยแต่ผู้สินปล่อยนะครับตรงนี้ ให้ไม่ดีครับพัชชาเสียบอลให้กับทางสุรินทร์ขึ้นทางขวาครับตรงนี้ปล่อยบอลตกนิสาตามไปเล่นครับนิสาเราหลบมาได้นิสาครับลูกนี้ถึงเส้นหลังนิสาเลงแล้วล็อกเข้าซ้ายซ้ายตรงนี้ไหลกลับมาขวายิงไม่เต็มครับมาณัฐวรรณบอลสองหวดทิ้งไปก่อนครับ สุธิดาเปลี่ยนแกนขึ้นหน้ามาครับตรงนี้ทันด้วยนะครับเบญจรัตน์ถึงก่อนครับเบญจรัตน์โยกตัดในครับเบญจรัตน์ดูเหลี่ยมซ้ายครับในเขตโทษเหลี่ยมโทษตรงนี้ไหลมาขวาได้ยิงก่อนเลยครับโอ้โห 1-0 โอ้โห นาทีที่9นำไปก่อนครับตรงนี้ครับผู้มาเยือนขึ้นมาครั้งแรกในเกมนี้ยิงครั้งแรกตรงกรอบครั้งแรกเป็นประตูมาเลยครับดูครับ ต้องชมเบญจรัตน์ครับดูครับ ไม่ยิงครับตรงนี้เลือกไหลมาตั้งให้เลยครับมีแค่หน้าที่ ปั่นลูกนี้ให้เข้าหอครับทางสุธิดากับทันทีม
โรงเรียนกีฬากรุงเทพ
ไม่ดีตรงนี้อีกทีหนึ่ง ยังเก็บได้ครับปีวันโอ้โหตามมาแท็กอีกทีหนึ่งอ้าวบอลมาเข้าทางเบญจรัตน์ข้างในรออยู่ตรงนี้สไลด์ จุดโทษเลยครับโอ้โห ว่า ปีวันไปเสียดายบอลครับ จุดโทษเลยครับตรงนี้ครับมา ยิงเองครับเบญจรัตน์วิ่งมาแปะตรงนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับ นาที 22 นะครับ
และประตูที่2ของเกมครับจากหมายเลข 11 เบญจรัตน์สุริยัน
หนีเป็น 2-0 แล้วครับตรงนี้ครับ
ให้กับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครขึ้นนำ
โอ้โหลุกขึ้นมายิงเองก็ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ 2-0 นี่ขยับแล้วครับทางกีฬากรุงเทพนี่ครับ ไปเสียบอลหน้าบ้านแล้วตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ บอลของ อาทิตยาครับมาคนเดียวอาทิตยาครับยังไงครับซ้ายมีเลือกล็อกเข้าขวาได้ซัดอีกแล้วครับตรงนี้ ตรงตัวอธิมาครับ เดี๋ยวดูครับดูดึงเข้าขวา เด่นเลยนะครับช่วง ทะลุช่องครับเล่นได้ตรงนี้ปั๊มชนะด้วยนะหูโล่งๆโล่งๆซ้ายยิง 3-0 ครับ นาที 29 ครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ
และประตูที่ 3ของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครได้จากหมายเลข
ว่าและคนเดิมครับทาง เบญจรัตน์ครับทำประตูที่ 2ของตัวเองได้ครับ
11 เบญจรัตน์สุริยัน
แล้ว เหมือนจะเจ็บด้วยครับตรงนี้จังหวะยิงครับโอ้โห 3-0 ครับตรงนี้ครึ่งแรก เดี๋ยวดูครับเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ ไม่มีธงแล้วก็เล่นเลยครับตรงนี้
สโมสรสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวครับ
ปั๊มตรงนี้
เอาหมายเลข
ปั๊มไปครับผู้สินไม่ว่าอะไรครับ จังหวะหวาดเสียวเหลือเกินให้มายันนิสาครับนานๆได้ขึ้นมายันนิสาตรงนี้แตะหลบมาได้ยันนิสาข้างในรออยู่2คนปาดเลียดมาอธิยายิงโอ้โห อธิยากดไม่ลงครับตรงนี้บอลหลุดออกหลังไป นานๆที่ยันนิสาจะขึ้นมาถึงสุดเส้นนะครับดูครับแล้วปาดมา วนิดาไม่มองครับตรงนี้ เห็นอีกทีก็บอล ยิงธนันทรครับ ให้มา อินทิราสกิดมา สุธิดาเจอตันตรงนี้มาไฟฟ้าก็ให้ต่อมา ชลดาจิ้มมาวนิดา หลบมาได้หนึ่งด่านอีกด่านหนึ่งหลบมาครับอาครับวนิดา สายคอร์สเข้ามาลึกครับ นิดา ให้ต่อมาน้ำหนักถึงครับถึงพัชชา ไหลต่อที่ยาข้ามแล้วหลุดมาเลยจิราพรยิงตรงนี้ ตรงตัวครับมายังอยู่ที่3-0ถึงวนิดาครับเธอแล้วครับวนิดาติดเครื่องวนิดา ไหลเข้าในสมธิดาย้อนหลังเอาอย่างได้อยู่แต่หลบมาสวยครับลูกนี้ในเขตโทษในเขตโทษข้างในรออยู่ล็อกหลบแล้วขวาได้ยิงโอ้โหตรงตัวไม่ได้แล้วสกัดอีกทีหนึ่งไม่ไปไหนเดี๋ยวดูครับ สมธิดาครับมา ล็อกหลบทุกอย่างดีหมดแล้วครับเหลือก็ จิรพรก็จิ้มออกข้างแล้วก็จบเกมครับ เป็นนั้นว่า โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครบุกมาชนะทางสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 สกอร์2-0
ก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
แล้วก็3-0 นะครับ จบเกมครับสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดครับ0แล้วก็โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร3นะครับ